หงเอาอยู่ ปืนบูยาว ห้าข้อลิเวอร์พูลเคลียร์อาร์เซนอลหล่น เอฟ เอ คัพ ห้าข้อหงเขี่ยปืนตกรอบ อาร์เซนอลครับต้องยอมรับความเป็นจริงโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ว่าฟอร์มการเล่นในระยะหลังมานี้ของพวกเขาแผ่วลงไปอย่างน่าใจหาย แม้กระทั่งเกมล่าสุดที่พ่ายแพ้คารังต่อลิเวอร์พูล สองศูนย์ ตกรอบ สาม ในศึก เอฟ เอ คัพที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าฟอร์มโดยรวม เก้าสิบ นาทีเดอะกันเนอร์เหนือกว่าลิเวอร์พูลเห็นเห็นและมีโอกาสหักปีกหงแดงหลายหน แต่สุดท้ายพวกเขาก็หนีไม่พ้นถูกอาการแผ่วปลายเล่นงานอีกจนได้ ซึ่งนอกจากจะสอยตะข่ายไม่เป็นผลสำเร็จแล้ว ยังโดนเครื่องจักรสีแดง อาศัยความเด็ดขาดที่เหนือกว่า บุกมากำชนะได้อย่างเจ็บแสบอีกด้วย แล้วมาดูห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับ หงเขี่ยปืนตกรอบนะครับ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องสุดยอดอีหลีครับเมื่อคืนทุกคนครับ เล่นดีสุผู้สุคนอีหลีครับ มาหอมแก้มดากนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเริ่มต้นที่ประเด็นที่หนึ่งเปิดส่งรามเดลออกสตาร์ทอาร์เซนอลครับสร้างสะพายเล็กๆด้วยการเลือกใช้บริการอารอนเรมเดลเฝ้าตะข่ายแทนดาบิดรายาในทวันมือหนึ่งแทน พร้อมกันนี้นะครับมิเกลอาร์เตต้าตัดสินใจส่งริสเนลสันนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงก่อนหน้าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียที่หล่นไปรับบทบาทเป็นตัวสำรองรวมแล้วทีมไอ้ปืนใหญ่ซึ่งขาดเกเบรียลเซซุสก่อนหน้าทีมชาติบราซิลที่เจ็บเข่าปรับโผทั้งหมดสามรายจากเกมลีกนัดเอาไปแพ้ฟุลแลม สองหนึ่งโดยสำหรับโผตัวจริงตำแหน่งสุดท้ายนายใหญ่ปืนตัวเลือกจอร์จินโญ่ลงไปเล่นแทนกราเบียลมาตินเนลลี่ ประเด็นที่สองหงการกัปตันฟันไดลิเวอร์พูลประสบปัญหาน่าหนักใจแทนเนื่องจากเวอร์กิลฟันไดประกันหลังจอมกลางหายหน้าหายตาไปจากเกมนี้เนื่องจากมีอาการป่วยด้วยเหตุผลนี้จึงเป็นจาเรลคอนซาเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งจึงได้ยืนจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้ขณะที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เสียบแทนโดมินิกสบอสไลน์ที่บาดเจ็บแต่ด้านโมเมนซาลาที่ผละไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นก็ถูกแทนที่โดยฮาวิเอเลียตส่วนคริกาโบเสียบแทนวาตูเอนโดที่ลาทีมไปบู๊ในศึกเอเชียนคัพจากโพสต์เวทคนแรกนะครับก็ปรากฏว่าเจอเกนคล็อปเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงถึงสี่รายจากเกมลีกนัดไฟบ้านพิชิตนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสี่ประตูต่อสอง ประเด็นที่สามเจ้าบ้านทิ้งขว้างโอกาสทองด้วยฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนต้องบอกว่าอาร์เซนอลพลาดเองที่ไม่อาจจริงยิงประตูนำก่อนได้จากโอกาสที่เหมาะเหม็งหลายหนทั้งเนลสัน คายไฮรัสและมาตินโอเดการ์ดซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลนะครับยังไม่เสียหายแม้เกมจะเป็นรองหลายขุมโดยเฉพาะโอกาสของสตาร์ทีมชาติเยอรมันคายไฮสปัตซึ่งหลายครั้งที่ง้างยิงเบาหวิว เรากลับขาดความมั่นใจตอนทั้งที่โอกาสเปิดกว้างให้จนไม่สามารถฉีกตะข่ายทีมเยือนได้อย่างควรที่จะเป็นเท่านั้นไม่พอแทนที่ควรที่จะมีสกอร์ขึ้นนำหนึ่งหรือสองลูกเป็นอย่างต่ำอาร์เซนอลเกือบเสียท่าโดนลิเวอร์พูลบุกมาพังประตูขึ้นนำไปก่อนด้วยซ้ำในช่วงท้ายครึ่งแรกจากจังหวะกระทุ้งของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนกัปตันทีมหงส์แดงดีที่ว่าบอลกระทบคานเต็มแรงหายไม่แล้วหากเรดแมชชีนมีประตูนำหน้าขุนพลปืนใหญ่มีหวังเต้นรั้งเต้นกาตามสายชัวเนื่องจากความกดดันจะตกอยู่กับพวกเขามากขึ้นไปอีกที่ต้องพยายามยิงประตูคืนรวมทั้งหาจังหวะซัดประตูชัยหากไม่อยากด่วนตกรอบคาบ้านหรือต้องเสียเวลายกไปเล่นในนัดรีเพลย์ที่แอนฟิลด์ครบสี่นาทีแรกที่เอมิเรตสเตเดียมสถิติฟ้องว่าอาร์เซนอลเล่นกันได้อย่างน่าพอใจในเกมนี้ขาดก็แต่ประตูเท่านั้นจากการครอบครองบอลที่เหนือกว่า ห้าสิบสามต่อ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้ยิงมากถึง สิบสาม ครั้งโดยเข้ากรอบถึง ห้า ครั้งขณะที่ทีมเยือนได้กระทุ้งแค่ สอง ครั้งและไม่เข้ากรอบแต่ทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็ยังเสมอไม่ได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ได้อย่างประสบผลสำเร็จ ประเด็นที่สี่เจอร์เก้นคล็อปโชว์กึ๋นอีกหนแม้เกมในครึ่งแรกจะเป็นรองอาร์เซนอลแบบลิบลับแต่เจอร์เก้นคล็อปก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นยอดกุนซืออีกตามเคยจากการแก้เกมในครึ่งหลังและส่งผลให้ลิเวอร์พูลมีผลงานกระเตื้องขึ้นเป็นลำดับและมีโอกาสสร้างปัญหากับเจ้าบ้านได้มากกว่าในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกและที่สำคัญที่สุดแม้ทีมจะขาดเฟอร์กิล ฟานไดค์และซาร่าสองคีย์แมนคนสำคัญในแดนหลังและแดนหน้าแต่กุนซือชาวเมืองแวร์ก็กล้าถอดเอเลียตกับเคอร์ติส โจนส์ออกในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายโดยเลือกส่งสองดาวรุ่งอย่างคอนเนอร์ บาสลีย์กับบ๊อบบี้คลาร์กลงบูชนิดที่ไม่คิดยี่ละเลยแม้แต่น้อยว่าไม่ได้เป็นการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์แถมทีมปืนใหญ่ยังมีฟอร์มที่คมอยู่เหมือนเคยจนในที่สุดความมั่นใจของเจอร์เก้นคล็อปก็เป็นผลเนื่องจากลิเวอร์พูลมาได้ประตูออกนำในนาทีที่แปดสิบในฐานะทีมที่เป็นรองจากลูกฟรีคิกที่ยาคุบสคาวิวิออสโคกสกัดพลาดเข้าประตูตัวเองซึ่งถือว่าการคำเป้าได้ในช่วงเวลานั้นเป็นการโยนความกดดันให้กับเจ้าบ้านไปแบบเต็มร้อยเท่านั้นไม่พอในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายทีมเยือนซึ่งมีเกมโต้กลับเป็นทีเด็ดก็อาศัยอาวุธร้ายตรงนี้เช็คบิลเพิ่มได้อีกเม็ดจากฝีเท้าของลุยดิอาซกระทั่งส่งผลให้ทีมเมืองกรุงมีอันต้องตกรอบคารังตามระเบียบเนื่องจากทวงสกอร์คืนไม่สำเร็จไม่พอยังโดนมาพังประตูเพิ่มอีกต่างหากจบ เก้าสิบ นาทีนะครับสถิติระบุให้เห็นว่าลิเวอร์พูลพลิกฟอร์มในครึ่งแรกได้อย่างชัดเจนเนื่องจากสามารถลดสถานภาพของตัวเองที่เป็นรองได้จากการครอบครองบอลที่ด้อยกว่า ห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสทำเป้าน้อยกว่า สิบแปดต่อ สิบสอง ครั้งอีกทั้งส่งบอลเข้ากรอบได้เป็นรอง ห้าต่อ สาม ครั้งแต่พวกเขาเหนือกว่าก็คือความเด็ดขาดนั่นเองซึ่งคุณสมบัติข้อนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดต่อเกมลูกหนังและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับทีมที่ต้องการเป็นผู้ชนะหรือประสบความสำเร็จในการพยายามคว้าโทรฟี่ต่อประเด็นที่วันนี้ดีอาร์แสดงเห็นเต็มสองตาจากโอกาสที่ปีกทีมชาติโคลอมเบียได้ง้างไกลรวมสามครั้งและส่งบอลเข้ากรอบสองครั้งพร้อมทั้งผลิตสกอร์ได้หนึ่งเม็ดสวนทางกับไคไฮสบักที่เกมนี้ได้ตะบันหกครั้งแต่ไม่เป็นประตูเลยอันเป็นสถิติสูงที่สุดของนักเตะปืนใหญ่ในเกมเอฟเอคัพเท่ากับโอลิเวียชิลูซึ่งได้เข็นถึงหกครั้งและไม่มีสกอร์เช่นกันในเกมนัดชิงชนะเลิศที่บูกับฮัลซิตี้ในปี สองพั พันสิบสี่ ผิดกันก็ตรงที่ว่าเกมนั้นอาร์เซนอลได้แชมป์จากการกำชัยชนะ สามสอง ในช่วงเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ประเด็นที่ห้า ศูนย์หน้าคือคำตอบ หลังประสานกับลิเวอร์พูลในเกมเอฟคัพรอบที่สามอย่างแสบสัน อาร์เซนอลเพิ่มผลงานในระยะหลังที่น่าหดหู่เพิ่มเติมขึ้นไปอีกเนื่องจากเจ็ดเกมหลังสุดในทุกรายการพวกเขาชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นในเกมลีกที่เฝ้าบ้านสยบไบรตัน สองศูนย์ ซึ่งแน่ยิ่งกว่าแช่แปลงว่าเท่ากันยังคงออกทะเลชนิดกลุ่มไม่กลับจากความปราชัยสามเกมรวดและไม่รู้ว่าสถิติที่เลวร้ายนี้จะไปหยุดอยู่ที่เกมไหนอย่างไรก็ดีมิเกลอาร์เตต้ายังมีโอกาสชำระแค้นเจอเกมครับในเกมลีกที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์แต่ไม่ต้องสงสัยว่าความเงื้อเหินตกอยู่กับเรดแมนเชียนแทบฝั่งเดียวแล้วเนื่องจากทั้งที่บุกมาเล่นในเกมเอฟคัพแบบไม่ฟูลเทียมจากการขาดหายไปของทั้งฟันไดและซาร่าพร้อมกับเอนโดแต่ทีมจากเมอร์ซีไซด์รับมือกับเกมรุกที่ฝืดเฟืองและไร้พิษสงของอาร์เซนอลได้สำเร็จหนำซ้ำยังหาทางโต้กลับไปยิงประตูได้อีกต่างหากในเมื่อสถานการณ์ออกมาในรุ่นนี้ซึ่งมีแนวโน้มว่าอาร์เซนอลจะโดนอาการแผ่วปลายเล่นงานเป็นซีซั่นที่สามติดต่อกันมันจึงน่าเป็นห่วงกับพวกเขาว่าจะคว้าน้ำเหลวซ้ำแล้วอีกหนหรือเปล่าโดยเฉพาะหากพวกเขาไม่คิดลงมือซื้อกองหน้าตัวเป้ามาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้อย่างที่กูรูหลายคนมองตรงกันว่าทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้ามีจุดบกพร่องขาดหัวหอกที่สามารถเชื่อใจได้และสมควรเลยละตัวไอเวนโทนี่มาจากเบรนท์ฟอร์ดจึงต้องมารอดูกันต่อไปว่าทีมปืนใหญ่จะแก้ปัญหาที่ว่าแบบไหนก่อนที่ตลาดหน้าหนาวนี้จะวายนะฮะ รองเทนอย่างเจ๋งโกนาเต้เหนียวแน่นตัดเกตข้างลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลลิวเอฟคัพรอบที่สี่ตัดเกตลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักในการเยือนอาร์เซนอลแต่จังหวะการจบสกอร์เด็ดขาดมากกว่าทำให้หงส์แดงคว้าชัยชนะได้ สองศูนย์ ในศึกเอฟคัพรอบที่สามเมื่อวันอาทิตย์ที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาโดยเกมนี้สองแนวรับแห่งอนาคตอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้และจาเรลคอนซาเล่นอย่างแข็งแกร่งช่วยทำให้กองหลังของทีมเสียประตูยากขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนโดดเด่นอย่างมากในการเล่นเกมรุกและการวางบอลยาวและฟรีคิกส่วนที่ยังคงต้องพัฒนาก็คือแนวรุกเพราะฮาวิเอเลียตยังไม่สามารถทดแทนการขาดหายไปของโมเมนซาลาได้ เรามาดูตัดเกตแข้งลิเวอร์พูลทุกคนในเกมเกมนี้กันหน่อยนะครับว่าใครเล่นดีเล่นแย่กันบ้างในเกมเกมนี้ เราเริ่มต้นกันที่อลิซงเบเกอร์ได้รับไปเจ็ดคะแนนต้องออกแรงเยอะในครึ่งหลังโดยเฉพาะลูกยิงของคายไฮสปัตช่วงต้นเกมส่วนครึ่งหลังอาจงานน้อยแต่ก็มีบางจังหวะที่ต้องออกแรงเซฟ เทนอเล็กซานเดอร์โนได้รับไป แปดจุดห้า คะแนนโดยเด่นในการเล่นเกมบุกจังหวะเปิดบอลยาวจ่ายบอลสั้นสุดแม่นยำเกือบยิงได้แต่บอลดันชนคานครึ่งหลังมีส่วนทำให้ทีมได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะฟรีคิกขณะที่เกมรับก็เหนียวแน่น อิบไรมาโกนาเต้ได้รับไป แปดจุดห้า คะแนนบล็อกจังหวะสำคัญได้หลายครั้งรวมทั้งการใช้บอลจังหวะที่ริสเนลสันจะเข้ามายิงประตูการเสียบสกัดแม่นยำป้องกันไม่ให้กาเบรียลมาตินเนลลี่ได้เปิดบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายแถมยังขึ้นมาช่วยเกมรุกเมื่อมีโอกาสอีกด้วย จาเรลคอนซาได้รับไปเจ็ดคะแนนเล่นในเข้าขากับกอนเต้ทดแทนการขัดให้ไปของพี่ใหญ่เวอร์กิฟันได้ดีๆอ่านเกมเฉียบขาดเสียบบอลแม่นคลองบอลเหนียวแน่นและลูกกลางอากาศก็ทำได้ดี โจโกเมสได้รับไป หกจุดห้า คะแนนโดนแย่งบอลในพื้นที่อันตรายแต่โชคดีที่แนวรุกอาร์เซนอลไม่คมช่วงแรกเจองานหนักในการรับมือกับบูกาโยซากาแต่พอเริ่มจับทางได้ก็สามารถจัดการกับปีกทีมชาติอังกฤษจนเล่นไม่ออกส่วนจุดที่ยังต้องพัฒนาก็คือการเติมเกมรุกและการเปิดบอลอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์ได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนครึ่งแรกเจองานหนักในการสู้กับแผงมิดฟิลด์อาร์เซนอลไม่สามารถรับมือกับการเล่นเพรสซิ่งจากทัพปืนใหญ่แทบไม่มีโอกาสได้สร้างสรรค์เกม เคอร์ติสโจนได้รับไป หกจุดห้า คะแนนครองบอลเหนียวแน่นเล่นด้วยความนิ่งแต่การจ่ายบอลไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ โคดี้กัปโปได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนการประสานงานกับแนวรุกไม่ค่อยดีนักแต่ความสามารถเฉพาะตัวทำให้เกมรับอาร์เซนอลปั่นป่วนพอสมควร ฮาวิเอเลียตได้รับไป หก คะแนนยังไม่สามารถทดแทนบังโมได้นะครับแต่ผลงานก็ถือว่ายังพัฒนาได้อีกความเร็วและความกล้าก็ถือว่ามีประโยชน์กับทีมยิ่งพอโดนจับมายืนตรงกลางสนามผลงานก็เริ่มดีขึ้นมีจังหวะได้ยิงประตูในครึ่งหลังแต่ก็ตรงตัวแอรอนแรมเดล ดาวินนูนเยสได้ไป หกจุดห้า คะแนนมีการมงประตูให้กับทีมขึ้นนำในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกแต่หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้สร้างสรรค์โอกาสและผลงานขณะที่ครึ่งหลังพอถูกโยกไปเล่นริมเส้นทางฝั่งซ้ายผลงานกลับมาโดดเด่นอีกครั้งความเร็วทำให้เกมรับอาร์เซนอลปั่นป่วนมีส่วนในการสร้างเกมจนนำไปสู่ประตูต่อฝันลงของลุยดิอาร์ตหลุยส์ดิอาร์ตได้รับไปเจ็ดคะแนนช่วงครึ่งแรกมีโอกาสได้บอลเยอะแต่ไม่สามารถทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแต่ครึ่งหลังถูกโยกมาเล่นทางด้านขวาสามารถเล่นงานกองหลังเดอะกันเนอร์ได้ตลอดความเร็วยังคงอันตรายเกือบทำประตูได้แต่ติดเซฟแรมเดลอย่างไรก็ตามช่วงทดเวลาบาดเจ็บเจ้าตัวก็มีชื่อบนสกอร์บอร์ดจนได้ ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามนะครับไรอันสกาเฟนแบกแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในนาทีที่ห้าสิบเก้าได้รับไป หกจุดห้า คะแนนเทคนิคดีเยี่ยมคอมบอลเหนียวแน่นโชลีลาจนได้ฟรีคิกซึ่งนำไปสู่ประตูปลดล็อก ดิโก้โจตาแทนโคดี้กัตโปในนาทีที่ห้าสิบเก้าได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนลงมาทำหน้าที่แทนเป็นหน้าเป้าและมีอิทธิพลในเกมรุกของทีมอย่างมากมีหลายจังหวะที่สร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ยิงประตูก่อนที่จะทำแอสซิสต์ให้กับดิอาร์จบสกอร์ปิดท้าย คอนเนอร์บาสลีย์แทนฮาวิเอเลียตในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนสวมบทบาทแบ็คขวาเพื่อให้รองเทนได้มีอิสระในการเล่นมิดฟิลด์มากขึ้นโชว์ความนิ่งในการรับมือกับความเร็วของมาร์ตินเลลี่ได้ดี บ๊อบบี้คลาร์กแทนเคอร์ติสโจนในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า ได้รับไป หก คะแนนขยันวิ่งก็หาบอลพยายามกดดันไม่กองกลางอาร์เซนอลได้ทำเกมถนัดมีบางจังหวะเล่นชงช่างไปบ้างจนโดนใบเหลือง นี่คือตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนนะครับแล้วก็ประเด็นหลังเกมหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเข้ารอบต่อไปผ่านเข้าสู่รอบที่สี่ในศึก เอฟ เอ คัพนะครับซึ่งก็เป็นการส่งผลให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะตอนนี้แพ้สามนัดติดทุกรายการไปแล้วส่วนหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราหักกระบอกปืนนะครับสุดๆจริงๆสุดยอดครับหงแดงแรงฤทธิ์ระยำใจจริงๆฟอร์มก็เล่นตอนนี้และแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับฟอร์มการเล่นของหงแดงลิเวอร์พูลเข้ารอบสี่ในศึก เอฟ เอ คัพปีนี้มีลุ้นทุกถ้วยนะฮะท่านผู้ชม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ